สวัสดีค่ะ วันนี้ครูป้าต่ายจะพาเล่นซูโดกุ 6x6 classic ระดับ hard กันนะคะ เรามาดู ตัวเลข แรกที่เราจะเจอกันเลยนะคะ ดู 3 ห้องนี้ มีเลข 4 ในห้องนี้แล้ว มีเลข 4 ในห้องนี้แล้ว ต้องการเลข 4 ในห้องนี้นะคะ แล้วก็เติมตรงนี้ไม่ได้แล้วด้วย ตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลข 4 จะอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นไปไหนต่อ ดูในแถวค่ะ ดูในแถว ดูในแถว กับแถวนี้ที่สัมพันธ์กัน ห้องติดกันจะสัมพันธ์กันนะคะ ดูง่ายๆ เราจะเติมในห้องนี้ก็ดูห้องนี้ประกอบ ห้องนี้ขาดเลข 5 นะคะ ห้องนี้ขาดเลข 5 และเติมตรงนี้ไม่ได้ เติมตรงนี้ไม่ได้ เลข 5 เลยต้องอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้น ดูในแถวอีกที มีเลข 5 เลข 4 เลข 2 ขาดเลข 3 กับเลข 1 เลข 3 เติมตรงนี้ไม่ได้ เลข 3 ต้องอยู่ตรงนี้ เลข 1 ก็จะอยู่ตรงนี้ ได้อย่างนี้แล้ว มาดูในคอลัมน์กันบ้างนะคะ นี่คอลัมน์นี้ ต้องการเลข 4 ต้องการเลข 4 เลข 4 ตรงนี้ไม่ได้ เลข 4 อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ซ้ำนะคะ เวลาสอนเด็กๆ หรือสอนคนที่เริ่มใหม่ หรือเราเริ่มใหม่เองต้องดูฝั่งซ้ายนะ เราจะเติมฝั่งขวาให้ดูฝั่งซ้าย เติมฝั่งขวาดูฝั่งซ้าย เลข 4 อยู่ตรงนี้ ได้เลข 4 แล้วยังดูต่อได้อีกค่ะ ในแถวนี้ต้องการเลข 2 กับเลข 6 ชำเลืองนิดนึง เห็นเลข 2 ไหมคะ ถ้าเราเติมเลข 2 ตรงนี้ ก็จะซ้ำในห้องเลย ดังนั้นเลข 2 ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ เลข 6 ก็จะอยู่ตรงนี้ ต่อไปมาดู ห้องนี้นะคะ ห้องติดกันเนี่ยนะคะ 3 ห้อง ห้องนี้มีเลข 6 ห้องนี้มีเลข 6 ห้องนี้ขาดเลข 6 ซึ่งก็เติมได้ตรงนี้ค่ะ เหลือกี่ตัวคะ เหลือเลข 1 กับเลข 4 ใช่ไหมคะ เลข 1 กับเลข 4 เลข 4 ก็เติมตรงนี้ไม่ได้ ถ้าดูทางซ้ายจะเห็นว่าเติมไม่ได้ ก็ต้องเติมตรงนี้ค่ะ เลข 4 ที่เหลือก็ต้องเป็นเลข 1 ค่ะ และห้องนี้ล่ะคะ ห้องนี้ก็เหลือเลข 4 กับเลข 2 คราวนี้เราก็เติมได้แล้ว เติมข้างล่างมองข้างบน มองซ้ายมองขวามองบนมองล่างนะคะ อันนี้ตรงกลาง ดูข้างล่างดูข้างบน เลข 2 อยู่ตรงนี้เติมไม่ได้ เติมเลข 2 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 4 แถวนี้ คอลัมน์นี้นะคะเหลือตัวเดียวแล้วเลขที่ขาดหายไปก็คือเลข1พอเติมเลข1เข้าไปแล้ว ในห้องนี้ก็จะเหลือ2ตัว2ตัวนั้นก็คือเลข3กับเลข5แล้วถามครูป้าต่ายว่าเติมได้เลยไหม เลข3กับเลข5คนที่หัดเล่นใหม่ๆอาจจะตัดสินใจเติมลงไปเลยว่าอุ้ยตรงนี้ใส่5ก็ได้ใส่3ก็ได้เพราะเหลือ3กับ5จริงๆไม่ได้นะคะเราจะต้องมีตัวเลขอ้างอิงซ้ายขวาหรือว่ามีหลักการในการคิดว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆมันถึงจะอยู่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะรู้แค่ว่ามันคือเลข3กับเลข5ซึ่งอาจจะอยู่ตรงไหนก็ไม่แน่ใจนะคะ3อาจจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงนี้5อาจจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้ จะเห็นว่าฝั่งนี้เรายังเล่นไม่ได้นะคะก็จะย้ายข้างมาเล่นฝั่งนี้ค่ะ สังเกตเลข1ข้างล่างทั้ง2ตัวนะคะเราจะเล่นห้องข้างบนกันนะคะ เลข1เติมตรงนี้ไม่ได้เติมตรงนี้ไม่ได้จะซ้ำกับตัวนี้เลข1ตรงนี้ก็จะเติมไม่ได้เพราะจะซ้ำกับตัวนี้เพราะฉะนั้นเลข1ในห้องนี้ จะต้องอยู่ ตรงนี้นะคะพอเติมตรงนี้ก็ไม่ได้อีกจะซ้ำกับตัวนี้นะคะ ได้เลข1ในคอลัมน์แล้วในห้องแล้วก็จะทำให้เหลือ2ตัว ก็คือเลข2กับเลข5ถามว่าเลข2กับเลข5เติมได้เลยไหมคะ ยังไม่ได้นะคะมองข้างล่างมองข้างบนยังไม่มีตัวอ้างอิงเลยแต่เราจะเล่นตรงนี้ได้นะคะ เล่นคอลัมน์นี้ได้ มีเลข1เลข2เลข4ขาดเลข5เลข6กับเลข3แล้วดูที่เลขอะไรดีนะดูที่เลข5ค่ะดูฝั่งขวาจะเจอเลข5นะคะ2ตำแหน่งคือตำแหน่งนี้เติมเลข5ไม่ได้นั่นเองตำแหน่งนี้ก็เติมเลข5ไม่ได้นั่นเองดังนั้นตำแหน่งนี้ก็เป็น เลข5จำที่เราทดไว้ได้ไหมคะ ตัวนี้ก็จะมาช่วยไขปัญหาของ2ตัวนี้นั่นเอง ค่ะเลข5อยู่ตำแหน่งนี้แล้วดังนั้นตำแหน่งนี้เลยต้องเป็นเลข3ตำแหน่งนี้เป็นเลข5ค่ะ ตัวนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะคะคือเลข6แล้วดู ในคอลัมน์นี้1 2 4 5เหลือ6กับ3ถามว่าใส่ได้หรือยัง6กับ3ใส่ได้หรือยังคะ ยังไม่ได้ทดไว้เหมือนกันนะคะอาจจะเป็น6หรือ3อันนี้ก็อาจจะเป็น6หรือ3เวลาฝึกเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ต้องมีการทดเอาไว้นะคะ คราวนี้มาดู แถวนี้บ้างค่ะแถวนี้จริงๆเติมได้แล้วนะคะก็คือเหลือ เลข 4 กับเลข 5 นะคะ ถ้าเหลือเลข 4 กับเลข 5 เราก็เติมตรงกลางมองบนล่างซ้ายขวาเนาะ เติมตรงกลางมองข้างบนเลข 4 อยู่ตรงนี้ดังนั้น เลข 4 อยู่ตรงนี้ค่ะ เลข 5 อยู่ตรงนี้ เติมแล้วก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าห้องข้างบน ขาดเลข 5 เติมเลข 5 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือเลข 2 ห้องนี้นะคะ ห้องสุดท้ายนี้ข้างล่างนี้ขาดเลข 2 เติมเลข 2 ค่ะ เติมเสร็จเหลือตัวสุดท้ายคือเลข 3 เติมเลข 3 เสร็จปุ๊บจะสัมพันธ์กับห้องนี้ทันทีนะคะ เพราะว่าห้องนี้ก็คือเหลือเลข 6 กับเลข 3 เรารู้เลยตรงนี้ต้องเป็นเลข 6 พอเลข 3 มาแล้ว ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลข 3 ค่ะ ส่วนข้างบนที่ทดไว้แล้วในเมื่อตรงนี้เป็นเลข 3 แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 6 ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เลข 3 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นเทคนิคการทดนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจนะคะ ตรวจให้เรียบร้อยทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วก็ในห้องนะคะ หัดใหม่ๆ ตรวจทุกอย่างเลยเพื่อความสบายใจ และมั่นใจว่าเราทำถูก เจอกันคลิปหน้ากับรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ บ๊ายบาย